สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้นะครับไม่ได้มีรายงานราคาผักราคาขายส่งผัก จากตลาดกลางสินค้าเกษตรจังหวัดราชบุรีเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าผมเข้าไปดูหน้าเว็บแล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีรายงานของวันที่ 22 นะครับเข้ามานะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมานั่งคิดนะครับว่าจะทำรายการอะไรดีนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับผมนะครับ ก็คิดไปคิดมาก็ได้ ไอเดียนะครับได้ไอเดียขึ้นมา เรื่องหนึ่งนะครับ การทำการเกษตรของเกษตรกรนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ก็มักจะมีปัญหาที่แก้ปัญหาเรียกว่าไม่ตกเลยนะครับ เป็นปัญหาที่เรียกว่าปัญหาโลกแตกหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ เนื่องจากพอเราทำการเกษตรแบบว่า แรกๆนะครับ ผลผลิตออกน้อยนะครับ ราคามันก็จะดีนะครับ จนเรียกว่า แพงเท่าไหร่ก็เรียกว่าขายดียังขายดีนะครับ แต่ว่าผลผลิตของเราสินะครับ มันออกมาน้อยนะครับ มันออกมาน้อยมัน ส่งตลาดไม่ทันนะครับรายได้เราก็จริงๆ แทนที่มันจะได้เยอะนะครับ เนื่องจากว่าราคาสินค้าในตลาดมันสูง แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ เท่าที่ควรนะครับ ก็เนื่องจากว่าผลผลิตของเรามันออกน้อยนะครับ แต่บางช่วงนะครับ ผลผลิตของเราออกเยอะนะครับ พอออกเยอะๆนะครับ แทนที่เราจะได้เยอะๆได้เงินมากๆ มันกลับไม่ได้นะครับ เนื่องจากกลับกลายเป็นว่าผลผลิตล้นตลาด ราคาก็ตกต่ำลงมานะครับ พ่อค้าบางรายนะครับที่เป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ ก็มักที่จะกดราคาต่ำๆนะครับ หรือไม่ก็เกิดจากการที่เกษตรกรกันเองนะครับ ขายตัดราคากันนะครับ ก็เลยทำให้ราคาผลผลิตนั้นตกต่ำนะครับ จริงๆปัญหามันก็มาจากผลผลิตที่มันออกมาพร้อมกันนั่นแหละครับ เยอะๆมันบริโภคไม่ทันนะครับจำหน่ายไม่ทัน นะครับ ราคามันก็ตกต่ำมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราจะมาแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับผมเพื่อป้องกันการขาดทุนนะครับ จากการที่เราลงทุนนะครับ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงาน ค่าอะไรจิปาถะนะครับผม ก็พบว่านะครับก็มีอีกทางหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ถึงไม่ดีที่สุดนะครับ ก็คงจะช่วยเกษตรกรได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะครับนั่นก็คือแนวทางการแปรรูปนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ เพื่อ พยุงราคานะครับ การแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ ก็เป็นการเรียกว่าทำให้ผลผลิตนั้นออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ เรียกว่าจำกัด ผลผลิตให้ออกสู่ตลาดน้อยลง มันก็จะทำให้ราคานั้นนะครับ เรียกว่าไม่ตกต่ำจนเกินไปนะครับ และเรายังสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต ของเราอีกทางหนึ่งนะครับผม จริงๆแล้วฟังดูมันก็เหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมเกษตรกรบางรายก็สามารถปฏิบัติได้นะครับ แต่เกษตรกรบางรายก็ไม่สามารถปฏิบัติได้เนื่องจากขาด แรงงานนะครับขาดทุนทรัพย์นะครับ ที่จะมาลงทุนนะครับในการ ซื้อวัสดุอุปกรณ์ซื้ออะไรต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการ บริหารจัดการและก็ ทำให้การแปรรูปสินค้าเกษตรนั้นประสบผลสำเร็จนะครับผมส่วนวิธีการแปรรูปนะครับ องค์ความรู้ต่างๆนะครับ ทุกวันนี้ก็หาไม่ยากนะครับผมนะครับ ก็เสิร์ชเข้าไปใน Google เลยนะครับว่า เรามีผลผลิตอะไรนะครับ มีผักอะไรบ้างนะครับ ที่สามารถแปรรูปเป็น สินค้าประเภทใดนะครับ ประเภทตากแห้ง หรือว่าประเภทหมักดอง หรือประเภททำเป็นอาหารเป็นกับข้าวอะไรสำเร็จสามารถเก็บ เอาไว้ได้นานหลายๆวันนะครับ อย่างเช่น 7 วัน 15 วันหรือ 1 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ มีข้อมูลต่างๆให้ศึกษานะครับ ทั้งใน Google และก็ YouTube นะครับ ก็มีให้ศึกษากันเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เป็นปัญหามากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ปัญหานะครับหลักๆนะครับของเกษตรกรทั่วไปนะครับ ก็มักจะเป็นเรื่องของการตลาดมากกว่านะครับผมสินค้าเกษตรแปรรูปของเรานะครับทำขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเอาไปกระจายสินค้าที่ไหนนะครับ หาตลาดยังไงทำตลาดยังไงนะครับ โปรโมทสินค้าของเรายังไงนะครับ ช่องทางไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีสื่อการเรียนการสอนนะครับ ที่เรียกว่าทำออกมาเยอะนะครับ ทั้งใน Google นะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ แล้วก็ ทางออนไลน์ช่องทางอื่นๆ ก็มีเยอะนะครับ มีให้ศึกษาเยอะอยู่นะครับผมนะครับ เกษตรกรบางท่านนะครับ ก็เรียกว่าเรียนรู้ได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ก็เรียนรู้ได้ไม่ยากและปฏิบัติไม่ยากนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ดีไปนะครับ แต่เกษตรกรบางท่านนะครับ ก็เรียนรู้นะครับ เรียนรู้แต่ลงมือทำนั้นเป็นเรื่องยากมากนะครับ เรียกว่าไม่ใช่เรื่องของความถนัดแล้วก็จะทำอะไรก็ คงไม่ง่ายนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มทำจากเรื่องง่าย ๆ ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือทำอะไรขึ้นมาแล้วก็เอาไปแนะนำให้กับญาติพี่น้องนะครับ ใกล้ชิดนะครับ บ้านติดกันนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ ให้ได้รู้จักนะครับ เอาไปให้เขาทดลอง กินทดลองใช้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถามเขาว่ายังไงล่ะ อร่อยไหมรสชาติยังไงนะครับ ก็ให้เขาติชมมาด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เราจะได้นำคำติชมนั้นมาแก้ไขปรับปรุงนะครับ ให้สินค้าของเรามันดีขึ้นนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือนำไปฝากจำหน่ายนะครับ ฝากขายนะครับ นำไปฝากกับ พ่อค้าแม่ค้าขาย พืชผักสดนะครับในตลาด หรือญาติของเรานะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดนะครับ ฝากเขาขายนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์เขาก็ได้นะครับร้อยละ 5ร้อยละ 10ก็ว่ากันไปแล้วแต่จะตกลงกันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำการเกษตรเนี่ย ถ้าเราไม่มี แรงงาน ในครอบครัวนะครับเยอะๆเราก็การจะทั้งปลูกทั้งดูแลทั้งนำไปจำหน่ายเองนี้มันก็ เรียกได้ว่าทำยากนะครับแค่ดูแลแค่ปลูกแค่ดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยพรวนดิน นะครับป้องกันกำจัดศัตรูพืช แค่นี้นะครับเป็นงานหนักเป็นปัญหาที่หนักอึ้งอยู่พอสมควรแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับผม การที่จะให้ เก็บผลผลิตแล้วนำไปนั่งวางขายจำหน่ายในท้องตลาดนี่ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่าแทบไม่มีเวลาเลยนะครับแทบเป็นไปได้ยากนะครับผมนะครับยกเว้นครอบครัวท่านใดที่มีสมาชิกในครัวเรือนนะครับมีลูกมีหลานนะครับคอยช่วยเหลือนะครับ คอยแบ่งหน้าที่กันทำอันนั้นก็เป็นคงจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับช่วงนี้ผมก็ กำลังคิดนะครับกำลังคิดหาวิธีที่จะเรียกว่านำผลผลิตทางการเกษตรที่ผมทำอยู่อย่างเช่น ตอนนี้ผมปลูกพริกอยู่นะครับพอถึงช่วงที่ราคามันตกต่ำนะครับผมเองก็เลยนึกขึ้นนะครับนึกหาวิธีนะครับก็นึกขึ้นมาได้วิธีหนึ่งก็คือการแปรรูปนี่แหละนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือการเก็บพริกไปทำน้ำพริกนะครับไปทำน้ำพริกนะครับน้ำพริกอะไรก็ได้นะครับ โดยนะครับการที่นะครับไปชักชวนนะครับชักชวน ญาติพี่น้องนะครับลูกหลานนะครับที่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานทำนะครับเนื่องจาก สถานการณ์โรคระบาดนะครับ คนที่ไปเป็นลูกจ้างนะครับใน ร้านค้าในบริษัทในโรงงานต่างๆนะครับก็ กลับมาอยู่บ้านก็หลายคนนะครับบางคนก็ว่างนะครับไม่มีอะไรทำนะครับแต่ มีความสามารถในด้านการทำน้ำพริกนะครับเนื่องจาก มีสูตรนะครับได้สูตรมาจาก คุณปู่คุณย่านะครับ ที่สืบทอดกันมานะครับสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ ก็เคยทำมานะครับรสชาติก็ พออร่อยนะครับพอทานได้นะครับก็เลยชักชวนให้มาทำตรงนี้นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะครับโดยการที่ผมเองก็จะเป็นคนปลูกพริกนะครับปลูกพริกแล้วก็ส่ง ผลผลิตนะครับให้นะครับในช่วงที่ผลผลิตราคาตกต่ำนะครับก็จะเก็บผลผลิตไปตากแห้งนะครับตากแห้งแล้วก็จำหน่ายให้นะครับ เพื่อนำไปทำ น้ำพริกนะครับมาจำหน่ายนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับของสินค้านะครับแล้วก็ลดการขาดทุนนะครับจากการปลูกพริกนะครับแล้วก็ช่วยให้ญาติพี่น้องของเรานะครับหรือ คนที่เรารู้จักนั้นนะครับได้มีงานทำนะครับมีงานทำมีรายได้ร่วมกันนะครับผมนะครับเรียกว่าต่างคนต่าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมในยามที่ ลำบากด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ซุ่มๆอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ยังเป็นการ แค่การเริ่มต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับญาติเขาก็เคยทำน้ำพริกขายมาแล้วล่ะนะครับพักหนึ่งนะครับ แต่เขาก็มาหยุดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเห็นว่าน่าจะเอาความสามารถนะครับ หรือฝีมือนะครับ ตรงนั้นนะครับมาเรียกว่ามาสร้างเป็นรายได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งตัวผมเองนะครับ แล้วก็ตัวเขาด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้านะครับทุกอย่างมันลงตัวนะครับ มันไปได้ดีนะครับ มันไม่มีอะไรสะดุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้นำสินค้านะครับ ประเภท น้ำพริกนะครับมารีวิว แล้วก็มาแนะนำให้ สมาชิกทุกท่านได้รู้จักนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อไปรับประทานนะครับ ผมก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้นำลิงก์เพจนะครับ Facebook ของเขามาแปะเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะสั่งนะครับ ไปลองชิมกันดูนะครับผมนะครับ หรือท่านใดนะครับ ประสงค์อยากจะนำไป ซื้อไป เป็นของฝากหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อนะครับ ก็จะมี โปรโมชั่นนะครับออกมานะครับผมนะครับ เพื่อ เป็นการส่งเสริมการขายนะครับผม เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์นะครับ เพียงแต่ว่าก็ทำกินกันเองนะครับ แล้วก็ จำหน่ายให้กับเครือญาติกันเท่านั้นนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับก็ ถ้ามีไอเดียอะไรนะครับ ในการปลูกพืชผักแล้ว นะครับ สามารถที่จะนำไปแปรรูปนะครับ เป็นสินค้าแปรรูปนะครับ ที่ จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับ สินค้าของท่านนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเราปลูก หอมแบ่งอย่างนี้นะครับ ถ้ามันออกเยอะนะครับ ราคามันตกต่ำเราก็สามารถที่จะ นำไป แปรรูปเป็น ส้มผักนะครับ หรือว่าผักดองนะครับ ส้มผักดองนะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับในท้องตลาดนะครับอย่างเช่นนำไปฝากขายกับคนรู้จักนะครับ ให้กับญาติพี่น้องนะครับ ที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับผม หรือท่านใดมี สมาชิกในครอบครัวเยอะก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ คนปลูกก็ปลูกไปนะครับ คนแปรรูปก็แปรรูปไปนะครับ คนนำไปจำหน่ายก็จำหน่ายไปนะครับ ก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับ โดยการที่เรียกว่าปลูกพริกแดงอย่างนี้นะครับ พอเวลามันออกเยอะราคามันตกต่ำนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บมาตากแห้งแล้วก็ไป นะครับปั่นนะครับ ปั่นเป็นพริกผงนะครับ ก็ใส่ถุงหรือใส่กระปุกนะครับวางจำหน่ายตามท้องตลาดก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับ เรียกได้ว่าพริกนี่ก็เป็นอีก พืชหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับผมนะครับ เวลาไปซื้อพริก ป่นหรือพริกผงในตลาดเนี่ย10 บาทนี่ก็ได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 2 ช้อนแกง 3 ช้อนแกงเองนะครับ ก็มาทำน้ำพริกนะครับ ก็ได้ไม่กี่ถ้วยเองนะครับผมนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นการช่วยเหลือนะครับ ให้เกษตรกรของเรานะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ป้องกันการขาดทุนนะครับ ในช่วงที่ผลผลิตราคาตกต่ำนะครับผมเอาละครับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไร่บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ